ยังไงเขาก็อยู่ได้อยู่แล้วไง เนี่ยบ้านดินมันทททเขาโปรโมทใครเขาโปรโมทผมโปรโมทมาหลายครั้ง
แต่จริงๆน่าจะไปตรงที่เศรษฐกิจยังไม่กระจาย
นั่นแหละเราไปลองดูกันดีหรือเปล่า นี่คือคอนเซ็ปต์ของเราเลย
บางทีร้านดังๆเนี่ยบางทีเราไปกินก็ใช่ว่าจะถูกปากเราทุกคนหรอกแต่อาศัยว่าชื่อเสียงเขาแล้วก็การโฆษณาจาก โลกออนไลน์ เดี๋ยวนี้ร้านเขาจัดที่ให้เราถ่ายแอปอะไรแบบ ได้หมดอ่ะเนาะเวลาเราไปกินอ่ะ
นี่ผาตั้งฮิล ยังปรับปรุง
ร้านนี้หรือเปล่าไม่ใช่ร้านนี้หรอกมั้งอันนี้ร้าน
มีผาตั้งฮิล
อันนี้ไม่ใช่ขาหมูมันโถมั้ง
ก็ ลองวนๆดูเล่นๆเวลาเรา อะไร
ชิวชิวรีสอร์ท
ช่วง ชิล
ตรงนี้คืนหนึ่งน่าจะ หลักพัน น่าจะหลักพันพอได้อยู่นะ เป็นไงลุงต่อมาม่าฮอตเซีย
อร่อยครับ
แต่น้ำซุปเขาอร่อยนะ
อร่อย
ชอบตอนมิสเตอร์ฮอสเซียชิมนะ
อิจฉาริษยาตาร้อนเผา ลูกกระตาหลุดออกมาจากเบ้า
ตอนนี้ไงนี่ที่ร้านนี้เป็น
อ๋อนี่เขาบอกร้านเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ขาหมูอีกร้านหนึ่งที่เป็น ไม่ใช่ร้านที่คน
อันนี้ฮอตเซียจะพามาชิมแบบกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะคะ
ไม่ เปิดหรือยังเอ่ย เปิดแล้วนะ
เปิดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมขาหมูหมั่นโถที่ร้านผาสุกกับฮอตเซีย บรรยากาศดีมากลมอย่างแรงนะคะ นี่คือร้านขาหมู ร้านนี้ฮอตเซียตั้งใจพามาชิม นี่พระเอกในดวงใจ เชิญก่อนเลยค่ะ เราจะไม่รู้เมนู ต้องให้เจ้าที่สั่ง
อ๋อนี่ไงมีขาหมู
ครับตามเนี้ยครับ
มันโอ้โห แล้วเนี่ยขาหมูเช้าๆเนี่ยทำทันเหรอหรือต้มไปแล้ว
ต้มไว้แล้วครับ
นั่นแหละก็นิยมสั่งกันนะขาหมูมันโถนั่นแหละ
ครับผม
ฮอตเซียลองไก่ดำผัดขิงไหม
เออลองดูก็ได้
ไก่ดำผัดขิงด้วยค่ะ
แต่ที่ผมเคยกินเนี่ยผัดผักดองยูนานเนี่ยอร่อย
เอาลองดู
เอาใช่ไหมครับ
ลองดู
ค่ะเอาค่ะ
มาชิม
หนูลองอะไรไหม ฮอตเซียสั่งเป็นขาหมูหั่นปั่นโถไปแล้วแล้วก็แม่สั่งเป็นไก่ดำผัดขิงแล้วก็ผัดผักดองยูนาน
ดอง ครับ
หรือเราชิมไปเรื่อยๆแล้วค่อยสั่ง
นี่ร้านนี้เบอร์โทรอยู่ตรงนั้นนะใช้ยังใช้ได้อยู่ไหมเบอร์โทร
ชิมไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผมใช่อยู่ครับ
ไหนคะ
ข้างบนครับ
081 นะด้านบน 081
นี่นะคะ
ข้างบนข้างบนเออ
วาง เผื่อใครเขาต้องการ
ถ้าสนใจที่จะมาก็เบอร์โทรตรงนี้ชื่อร้านตรงนี้นะคะ
โทรมาเช็คก่อนว่ากินหรือยัง
ครับผม
นี่ค่ะแนะนำโดยมิสเตอร์ฮอสเซีย เดี๋ยวเราสั่งไปแล้วเราจะมารอดูว่าอาหารของเราจะเป็นยังไงนะคะ
มันโถกี่ลูกครับ มีไหม
เรามาดูบรรยากาศนะคะ
มีหมันโถแบบทอดก็มีใช่ไหม ไม่มี
ทอดก็ได้
เป็นไงครับแม่ไหย่น้อย
สุดติ่งกระดิ่งแม่ไหย่น้อย
สวยครับ
แดดเริ่มออกแล้วค่ะเราจะไม่ดูพระอาทิตย์แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ได้เราก็ถ่ายตรงนี้นะคะ สำหรับพี่น้องภาคอีสานเฮานะคะถ้ามาเที่ยวเชียงรายหรือได้มาตรงดอยผาตั้งนะคะเฮามาลองจิ้มอาหารของคนจีน ต้นตำรับเลยนะคะที่ร้านผาสุกขาหมูมันโถนะคะสำหรับเบอร์โทรหรือว่าเมนูต่างๆแม่น้อยได้ให้เบิ่งแล้วนะคะก็มาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะรอดูหน้าตาของอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะใจจ้ารักนะจุ๊บๆ